สวัสดีครับผู้ติดตามช่องจ่าโจพาไปครับมื้อนี้ก็ โชคหมานครับโชคหมานกับมีไอ้ทรายเราถูกหวยนะครับ ครับกับสลองจักหน่อยครับถูก แสนกว่าครับมื้อนี้ ได้จัดเนื้องัวมาครับนี่สามโลครับ นะครับเดี๋ยวเสียดยังกินกะจังมาเบิ่งกันอีกทีนึงครับผม นี่พอครัวครับด้านหลังครับด้านหลังเนื้อยังแน่นะครับสืบซิดครับ
ครับเนื้องามครับมื้อนี้ครับ โอ
อืม้
ได้ของแท้พร้อม
ของแท้บี
ครับ
ของแท้นะครับบ่ได้บ่ได้ผ่านการ
ครับ
ได้เลยนี่มาทั้งพวงครับนี่ให้ทั้งพวงเลย
สดสด
ของแท้ครับนี่ตัวบ่ได้นะครับ
ความรวมใจเลยครับ
นี่
ต้องได้บี
สุดยอดครับสุดยอดนี่
ได้บีพ่วงครับ
โอ้ นะครับ ครับมาเบิ่งการทำอาหารได้มีเมนูหยังครับมื้อนี้
เนื้อดีครับ อ่ามีซอยจุนะครับอันดับแรกคือซอยจุหลังจากนั้นก็ ที่เป็นก้อยครับเอ็ดก้อย ก้อยแล้วก็จะมีอูเพียนะครับ มี
ข้าวบ่
แน่ๆอยู่ครับ อันผู้เพิ่นโชคหมานเพิ่นกำลัง ไปจัดมาให้อยู่ครับ
ครับถ้าผู้ชมมานงวดต่อไปก็เพิ่นถือหลายกว่าเก่านะครับเด้อนี่มื้อนี้เพิ่นก็จัดเนื้องัวนะครับให้ทีมงานสามโลนะครับสามโล นะครับ สามโล
โอ้เนื้อไหมงามเถอะ ได้ของมากเลย
เนื้อเป็นริ้วนะครับในเครื่องในก็พร้อมนะครับ โอ้งามครับเนื้อ สุดๆนะครับ
พอพอพอครับพอพอ
อืม
หัวหน้านุกมันหัวหน้านุกก็สวยซื้อ
นี่แล้ว ดีก้อยในตอนบัด
นี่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 ตอน
ใส่ครับสามสิบกี่พันจับอยู่ใส่
ฮะ อืมตามครับ
นี่ครับ
เอาไปเงี้ยซิด
นี่ครับ ครับ
เอาเอาเอาสามสิบกี่พันตับเบิ้ง
อืมอืม
จูครับ
อืม
อืมเขาจะไหวยังวะ
อืม
คือออกล่วงหน้าก่อน
นี่ครับเนี่ย
ว่าสบายอ่ะ
บ่พันหรอกครับเอาเอาสิละ
สามสิบกีบเลยเนาะ
ครับครับ
โอ้แสบแสบเหมือนกันครับขาดแต่แนวแก้ข้าวครับอยู่นี่บ่มี
มันครับ
นะครับ
มือแรงเนาะครับเนาะแนวแก่ขาว
อืมออกเวียนผลลาจังสิแก้
ครับ
กับทีมงานครับอยู่ๆครับ คน เอาไอ้ไม้เอา
ครับ
คนเอ้ยแซ่บครับขั้วหลังครับ
ว่าตัวเบียดจัง เอาเบียร์จังพวงเนาะ
แต่ท้ายอูเบียวคุณนะ
แม่นี่ล่ะนี่ซอยจุนี่ล่ะ
เออเอา ป๋าไม้ไอ้
ปลาไม้ก็มาแล้วครับเนี่ย
ป๋าไม้ไอ้ สายยังเขาเอิ้นป๋าไม้ ป๋าไม้สายจวด
ไอ้โหด
เออ
ปลาไม้ใส่หัวนะครับ
เออ
เนี่ย
ฉายาเราตัว
เอาแม่ปลา จิบเนี่ยเออส้มเขียวคืออะไร
เอามีดเตียง
พูดมา หวานจ่วยครับ
ใจรัก ใจรักใจรัก เพิ่นว่า <coughs> บ่ได้กินนางเบิ่งซื่อก็ยังได้เด้นี่กินงัวนี่เราว่ากินบ่ได้นั่งให้นั่งเบิ่งซื่อๆก็ได้ว่าซั่นว่า สมัยตะกี้ผู้เฒ่าโอ้เพิ่นมักคัก พ่อใหญ่พ่อใหญ่เสา คือกันกับป๋าหมาย มักเรานี่ คนหัวหูหมดพวกพี่น้องหูหมดว่าเรานี่มัก มาอยู่ใหม่ๆตะกี้นี่โอ้ยเราเอาบ่ขาดจักเที่ยกินว่าพี่เขาเจ้าขาเนาะ ขาแล้วก็สิ มาบอกพ่อใหญ่ บอกว่า จะเอาเท่าใดบอกเรานี่ เอาเลยเหรอ
มาโลดไปดิ
แม่นเอาเลยคือ
เราจะขายน้ำเลยบ่ต้องให้ถาม
ว่าจะขาด แม่น เอามาให้เลย ขาอยู่ตรงปังก็เอามาให้เลยเดี๋ยวนี้ ไอ้เขาต้องฟังเองบ่
แม่นฟักมูลาบอะไรฟักมูเดียวมัน
โอ้ขอบ
อันนี้มันบ่เข้าตาเนี่ยฟักบ่เนี่ย
ขอบคุณเจ้าภาพเด้อ
มัน
มื้อแลงสิลาบเป็ดอีกขนาด เจ้าภาพแม่
มื้อแลงทีมงานลาบเป็ดต่อ
แม่นมื้อแลงว่าสิให้ลาบเป็ดอีก จัดสมเออบ่แม่นสมนาคุณให้ให้ ให้โชคให้ลาภ
โชคให้ลาภ
งวดหน้าต่อไปหั้นนะ
ครับผม
เพราะว่าเราอ่ะ
มื้อแลง
เมียเราก็ไปผัดกับเขาเลี้ยงผัดกันนั่นเลี้ยงพวกสาราอยู่พุ่น
โอ้ซ้อพ่อซ้ำพ่อเพิ่นถือทุกงวดเนาะ เพิ่นถือแล้วเพิ่น เพิ่นเลี้ยงเพิ่นนี่ไหม
เลี้ยง นะ
อืม
ขอให้มันโชคมาในงวดต่อไปเนาะครับเนาะ
แม่นเพิ่นก็ถือต่อต่อต่องวดต่องวด เขาก็ นี่น้ำเพิ่นเนาะ โชคบ่มีก็กินน้ำเพิ่นแล้วกินน้ำผู้เพิ่นมีโชค
เดี๋ยว หัวหน้านุกบ่สู้ไว้หมื้อนี้ก็ไหวแฮง
<laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ
กด Subscribe
กด Subscribe เพื่อบ่พลาดการ รับชมนะครับ ช่องจ่าโจพาไปครับสิมีหยังก็สิเสนอวิถีชีวิตของคนอีสานครับในการทำงานทั่วไปครับก็ สิเสนอเรื่องเล่าให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับ บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ